ถึงแล้วยืนตรงไหนกันอะ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
<laughs> ตรงไหนดีวะ
บอสบอสมันจะตีได้แล้วนะ
ยืนตรงไหนดีหาตำแหน่งดี เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีไม้
บอสต้องอยู่ตรงตอไม้ก่อนตอไม้
มีไม้มีไม้เฮ้ยลงไปดิ
มึงเอา อาร์ เอฟ ลงให้บอสหน่อยดิเอา อาร์ เอฟ ลงให้บอสหน่อย
เฮ้ยลงเลย
มันลงมันลงไม่ได้
เฮ้ย
ไม้บนมันก็ไม่ถึงบอส
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยเยสเยสอย่างเยอะ
เป็นยังไงล่ะ
ไม่ทันเลย
เป็นยังไง
ลำมันจัดอ่ะ
มาดิน้องชายอย่าหนีบอสพี่
มันเป็นยังไง
น้องบอสพี่ไม่ได้ผีไม่ต้องหนีก็ได้
ถ้ามีคนเก็บอยู่นะมีคนเก็บอยู่นะ
ไอไอเกมมาคบกูหน่อย
ไอ้มีคนเก็บมีคนเก็บมีคนเก็บมันยังไม่ปล่อยเลย
มันก็เล่นเองมันก็เล่นเอง
Easy
เยส
โคกู
เดี๋ยวผมจุ๊บให้บอสมา
เฮ้ยเพื่อนเราอย่าเพิ่งใครรีบไปเล่นนะมึงกลับมาก่อนไปไหนอะ
พี่แบร์ดูไว้มันเก็บหรือเปล่า
เออพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่มันเพิ่งเก็บเมื่อกี้
เหี้ยปวดปวดตาว่ะแสบตาเหลือเกินอ่ะ
ไอเกมมันขึ้นไปยึดยึดไว้ดิ มันขึ้นไปยึดหลักเลยปะเออ
เย็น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  แสบตาคนดูจะตาบอด อีโม
บอสเอาบอสไหวสวย
ไอเกลลื้อแล้วนะไอเกลลื้อแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปช่วยมาดิ สวย
มาก็เอาเลยเพื่อนจังหวะที่คอมพานีนี่แหละอย่างนี้แหละ ต่อก้าวไปเร็วจังหวะที่คอมพานี
กูขึ้นไม่ได้
ไปเล่นเดี๋ยวกูช่วยมั้ง
เดี๋ยวกูมาช่วยเพื่อน
ชัยชนะเป็นสิ่งสำคัญอย่าทำให้กูผิดหวังเหี้ยโง่
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เจ๋ง
มันตีบอสได้ยังไงอ่ะ
ไอ้แก้วเลือไอ้แก้วเลือ
เฮ้ยอะไรอ่ะชุบติเขาได้ไงผมถือศพบอสอยู่อ่ะ
ฮะ
ไอ้ยผมผมขอไอดีคืนด้วยนะครับ โอเคไหม
พี่ยืนด้วยพี่
ถือถือว่าให้หนึ่งชีวิต
เว้ยจริงๆ เบลูก็วิ่ง บอดกูน่ากิน เอ้ย เอ๊ะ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  เอ๊ะ ครบครบ อืมครบครบกู วะโง่เกิด บึ้ม
เอาพี่แพ้ไปอีโม
บึ้ม
เกลชวนมีดไปเพื่อน โอ้ยชูเอง
ฮะ ฮะตายหมดเลย ฮะ สวย ใครสวยครับผม มันเอาหมดเลยเฮีย กูกำลังจะสับมีดเลยกี้เนี้ยสองหนึ่งเพื่อนเสือกตายก่อนไอ้คุย อืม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  อืมอืมชุบก่อนอืม มาชุบก่อนดิอืม อืมอืม อืม อืมช้าไม่ชุบทำอะไร อืมอืม อืมอืม อืม
ชัวร์ชัวร์หมู
ไป ไป เกลตีถึงนะเกลตีถึงไปเล่นไปเล่นตีถึง เกลยืน
ขอแน่ลือนะ
มามาผมเก็บให้ผมเก็บให้พี่ชายผมขอชื่อขึ้นผมขอชื่อขึ้น ผมขอชื่อขึ้น
มีชื่อขึ้นด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวบอสเก็บปะล่ะบอสจะเก็บไหมล่ะ
ไม่อะขี้เกียจ
ชุบด้วยบอสจะได้เกิดด้วยกันได้ยืนสี่ยืนสี่สควอตสควอต
ยาวก่อน เปลือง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 
ไม่เท่าไหร่หรอกบอสเรามีเป็นร้อยไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ยเยสพูดงี้ชุบดิรวย
สวย <laughs> นั่นแหละ
บอสเอาไงเนี่ยแก๊งเราก่อนจะครบหมื่นแล้วบอส
เฮ้ยเดี๋ยวพูดดังคนอื่นได้ยินหมด
เป้าหมายต่อไปแก๊งอะไรนะบอส
นี่เลยเนี่ยแก๊งอะไรเนี่ย
แก๊งซอสวะแก๊งซอสมะ
นี่แก๊งนี้แก๊งนี้น้ำเงินน้ำเงินนี่
แก๊งมะอ๋อน้ำเงินเหรอ
มีเรื่องอยู่แล้วนี่แก๊งเนี้ยเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์
เชนจะเก็บใช่ไหม
ใช่ครับพี่ชายผมขอ
บอสเงินแดงเก้าพัน
อืม เห็นออร่าเฮียอะไรปรับภาพไอ้นี่เกินอ่ะสวยเกินแสบตาหมดแล้ว